อ๋อ แม่ก็นี่เห็นจะให้มันขึ้นสูงกว่านี้ซ้ำ
ก็เข้ามาถึงหมู่บ้านแล้วนะครับ ที่ผมจะมาติดโคมไฟวันนี้ครับผม
คุณเดชเคย
ไปเห็ดด้วยนี่
คุณเดชเคยเข้ามาแล้ว
ฮะ
มากับบักต้น
หมู่บ้านใหญ่มากครับ
เรียนนำบ่
เออมากับบักต้น
แถวแถวแจ้งวัฒนะ
ลงเงินเดียวหัวเด้อแล้ววะ ไอ้อีก
บ้านมีแต่หลังใหญ่ๆครับผม โอเคครับ
เทไว้น้ำมันยังสิ
โอ้ เข้ามาร่มรื่นมากๆครับ เย็นสบาย
โอ้โหจะแม่กวนอิม
มีแต่บ้านหลังใหญ่ๆนะครับ เขาซื้อที่ดินเองแล้วก็มาปลูกบ้านเองนะครับ ในหมู่บ้านนี้ นี่ เข้ามาถึง
หอดลาบสี่
ซอย8แล้วครับผม มีแต่บ้านหลังใหญ่มากครับ
อันนี้92บ้าน
นี่
หลังกัน
หลังใหญ่มากครับผม จอดตรงนี้ครับ จะได้ไม่เกะกะ เจ้าของบ้าน ถึงแล้วก็ เอาบันได แกะเอาบันไดครับผม ติดโคมไฟนะครับนี่นะครับ ขนของกำลัง ขอบ ตรงทางเข้าหน้าบ้านครับ เจาะฝังพุกเบอร์17นะครับ แต่งตัว เอาวัดกัน เอาไป ฝังพุกเบอร์17นะครับ หนึ่งตัว
เนี่ย
ฝังพุกเบอร์17 2ตัวนะครับ โคมไฟจะใหญ่จะเล็กเราก็เอามาตรฐานไว้ก่อนนะครับ ความปลอดภัย
บ่เห็นเว้ย
เจาะฝังพุกเบอร์17 2ตัวนะครับ
เพื่อไฟไปว่างหัน
ออกเสร็จแล้วก็ขันเข้าเลยครับ เพิ่มอีกตัวหนึ่งครับ เป็น2ตัวแล้วนะครับ
สองตัวนะครับ ถ้าใส่อย่างนี้ไม่ได้ก็สลับทางนะครับ
จาก
บริษัทเป้ทำอย่างเก็บฝา
นี่ครับไฟชุดนี้ครับ ก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับ เล็กนิดเดียว แต่เราก็เอาความปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ ใช้พุกเบอร์17 2ตัว ฝังบน พื้นปูน
นี่คือการคันน็อตเบอร์17นะครับ ยิ่งแน่น ยิ่งคันยิ่งแน่น
ยิ่งแน่นยิ่งดียิ่งรับน้ำหนักได้
เอาช้างมาแทงก็ไม่เหี่ย
มาตรฐาน
เรียบร้อยครับ
บ่ได้เว้ย บ่ได้มันติด
เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวเอาโคมไฟขึ้นนะครับผม
เกี่ยง
ขึ้นแล้วครับผม
ยังเห็นเลยยังตึง
ขึ้นแล้วครับผม เริ่มใส่เม็ดแล้วครับผม ใส่เม็ดคิตันนะครับ
อันนี้สั่นใช้กลางกันวะ
สวยมากครับ ฟังเสียงครับ ของแท้จะดัง
กุลิงกุลิง
นี่ครับผม
กุลุงกุลุง กุลุงคุย
ใสกิ๊กยัง
หนึ่งสองมาสี่อันก่อนนะ
งองแงงอ่ะ
ฟังไม่ถึงว่าอะไร
มันจะไม่ร่วง
เดี๋ยวปรับขึ้นอีกครับ
เราครับที่ โคนข้างบนเลย
หรอ
แล้วค่อยโตลงมา
อ๋อ
ไม่ได้ยึดกับผ้าแล้ว
ไม่
ยังไงก็ไม่ร่วง
ความกลัวก็คือกลัวเวลามันจะหวัดซวยน้องเฉย
แต่ถ้าเป็นภาพเก่าก็ต้องมา บอกลูกสาวแล้วภาพเก่าลูกสาวไม่เชื่อลูกสาว
ยกขึ้นอีกข้างให้มันเตีย
ภาพเก่าไม่แต่วันนั้นแล้วแต่ว่าเดี๋ยวแห้งแล้วมันจะหาย
สวยมากครับ
เรียนแห้งแล้วไม่หาย
อีกไหมครับ
แต่ไง
เก่ง
เอาป่ะ
เปิดเออ
ๆไม่เห็นหลอดแล้วก็เห็นว่า คุณเห็นไปไหน
อีก
เดินไปไหนไม่รู้
ที่ของใคร
ไม่เป็นครับ
ของน้อง
ใครครับ
อ๋อบอกพี่จ่ายให้ก็ได้ไม่เป็นไร
ของใคร เอาของน้อย
บอกว่าพี่มาเอาตังค์มันมีของมาส่งเขาบอก
มันคือต่างกันดีวะ
ไม่กินกับพ่อที่ สีตำก็ได้
เส้นนี้เส้นนี้ ทั้งหนาวเดีย ทั้งมือใส่
บอกใคร
มันดูไปจ้ะ
เดี๋ยว
อ๋อ ไม่ก็นี่เห็นจะแข็งขึ้นสูงกว่านี้ซ้ำ
อาหาร
บอกลูกสาว
ไม่รู้
บอกคุณยาย
หรือว่าเขามี
บอกยายยายจัดการ
เรียบร้อยครับ
ไปเสร็จครับ จะฝากมาความเป็นติดตั้ง แล้วสิรับเงินยังไม่ได้
ไม่ได้ฝาก
ไม่ได้มาให้ดินมาส่ง
บอกว่า เดี๋ยวจะฝากมาพร้อมมาติดตั้ง แล้วติดตั้งไม่ค่อยได้
โทษทำ เพิ่นเอาให้เฮาอยู่เมื่อวาน
โอ้
บ่ได้เอาให้